กดอ่านละกดอ่านละสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะเล่นโหมดอะไรกันดีอ๋อครับ
วันนี้จะเล่น
เอาหรือเปิดหมอปากกาเลยครับ
โอ้โหโคตรกากเลยพี่
โอ้พี่อุตส่าห์มาตรงเวลา
จริงพี่ตรงเวลาแล้วก็ไลฟ์ตรงเวลาเพราะพี่เลยไม่มีพี่ลำบากแย่เลย
เออเลยมาแค่ห้านาทีเองบ่นเยอะชิบหาย
ไม่มีใครบ่นเลยนะพี่น้องพี่
กูร้อนตัว
วันนี้พี่มีหัวข้อล่วงหน้าไปหรือเปล่าคะพี่ฟาร์ม
ไม่มีเลยครับอะไรที่เป็นไวรัลในตอนนี้บ้างครับ
ขำ
หัวข้ออะไรก็ช่างแม่งเหอะกดเล่นไปก่อน
เออจริงเอาแล้วหมดอะไรอะหมดอะไร
เรียนแบบ
ไม่โคตรรีบเฮ้ยเชี่ยมีเวลาจำกัดด้วยเออ เออ อันนี้แหละมา
พี่มีคนถามว่าพี่ใส่เพลง Star Wars ได้ป่ะพี่
ใส่ได้ถ้ามันไม่ติดลิขสิทธิ์นะ
มันมี Star Wars ไม่ติด
ไม่น่ามีอ๋อมีอยู่เวอร์ชันคุยอ่ะ
คุยมีมาเลย
รีบจะ
คิดไม่ออกเลย
เฮ้ยฟุกยังไม่ได้วาดเลยเหรอไม่เอานะเลยดี
คือคนกดแท้ๆรับความเผานี่ไปซะ
อย่าบอกนะว่ามีแต่คนวาดอะไรแบบนี้
อนิโมบุเลต
Uh,
โอ้
เร็วเหลือเกิน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเลย
ลงสีไม่ทันหรอกนะ
ไม่ไม่ทัน
วาดใครมากูลืมกูวาดอายเลยแล้วกัน
โอ้
มือไวเกิน
ทันสักรูปเลย
รีบวาดเร็ว
ผมบอกเลยรูปแรกรูปสุดท้ายเหมือนเละเชื่อผม
เหมือนสุดจัด
ผมวาดไม่ทันสักรูปเลย
มัวแต่เหล่าดินสอไง
เออ บอกแล้วใช้กบเหล่าดีๆเอ้ย ดีซีวีดับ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 เจ็ดเจ็ด
เอานึกว่าพี่ฟุ๊กมอง
เอามีไข่ดาวบน
เหี้ยเป็นกระสือเลยกีวีดีกู
อะไรกลับลงไปให้แล้วแต่เป็นอา วู้ฮู้
ไม่รู้ว่าใคร
แล้วอายมันไม่รู้เป็นตัวเองนี่มันว่าเป็นผมเฉยเลย
วาย
เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้ครบทุกคนเลยหรือเปล่า
ใช่ใช่
สปอย
อะไรอ่ะ
ยังไม่ดูเลย
เออยังไม่ได้ดูเลย
แย่มากแย่มาก
กูไม่รู้อ่ะแต่กูกำลังอินกับอันอันเดิมอ่ะก็เลยแบบดมดมดม
เหมือนกล้องเลย
ซูมกล้องอันนี้คือการที่ Skibidi ผสมพันธุ์กับ
คาเมร่าแมนอ่ะ
โอ้น่ากลัว
สวัสดีครับ เอ้ยทำไมพี่
ฟาร์มอีกแล้ว
วายวาย
ไม่ทันไง
มาถึงผมมีแค่ฟันแต่เนี่ย แค่นี้เลย
เย้
กิบบิดี้
วัดทำไมทุกอันมันมีแต่
กิ
นี้
ไม่
มีแต่ส้วม
อ่ะอันนี้เราไม่ได้กำหนดหัวข้อนะครับบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดแม่งเลย
ไม่ทันนะ
มาแบบเป็นขีดเลย
กลายเป็น
กดแล้วตัวสลาย
กลายเป็นเส้น
ไม่ทันเหมือนกัน
แล้วเป็นโอ่งเลย
ว่ายังไม่ทันเลยกลายเป็นโอ่ง
เอาดิเอาไปดูส้วมไป
เย้
นี่ไม่ได้ดับไทยเลยผมว่าไอ้นี่อยู่คนเดียวนะ
เพิ่งมาใหม่เข้าใจแหละ
เออ
ใคร
เอาแอนิมอลบูเลต
อ๋ออันนี้มาเป็น
เน้นตูดเลยดิพี่ไม่ค่อยชอบเน้นข้างหน้าเท่าไหร่
ไป
ตูดหาย
นี่ถือ
มี
เหลือแค่
ปืนแต่ว่า
อันนี้คือถ้าไปที่พี่ฟาร์มคือพี่ฟาร์มจะพาลงซ่วมยังไงแต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยรู้เลย
ฮะ
ลง
ได้ไง
ทุกอย่างมันต้องลงส้วมจำไว้
เขาเกิดมาบนส้วมปะ
แม่คลอดออกมาพร้อมโถขี้
แย่จัดเลย
นี่ไม่ได้กำหนดโจทย์นะฮะ
อะไร ชอบ
คน
ไม่ได้ไม่ได้กำหนดโจทย์
เรา สายสัมพันธ์พวกพ้องไงพี่ไม่เคยดูนารูโตะพี่
นารูโตะไอเวน
แปลเติมเต็ม
ไปเลยลุยลุย
เติมเต็มคือแบบฉากหลังเหรอ
วาดอะไรก็ได้ตรงกลางอ่ะพี่แล้วให้ทุกคนไปเติมเรา
ใช่
อ๋อ
อยากให้วาดอะไรเงี้ย
ทำไมเวลามันน้อยจัง
น้อยสิ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะน้อยจังอ่ะ
อะไรเนี่ย
ว่าอะไรดีวะอันนี้
คิดอะไรไม่ออกเติมส้วมไหมพี่เติมส้วม
ตัวโพง
อืม
Just talk, nobody really do it now. Now you gotta keep it to yourself until you lose it. Thinking that you're gonna
เฮ้ยมันก็แอบไวเหมือนกันนะเนี่ยพี่
ไปเหรอวะ
นิดนึงเลยพี่
เฮ้ยไอ้เชี่ยจะได้
need someone to tell you you should just.
กูไม่ทันจริงๆ
คาเมร่าแมนนี่มันใส่สูทปะ
ให้ดี
ผมจำไม่ได้แล้วพี่ผมไม่ดูนานแต่พี่ดูมานะว่าในเนื้อเรื่องหลักอาจจะใส่เสื้อผ้าแต่ว่าเนื้อเรื่องเสริมไม่ใส่แปลกมากเลย
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ยมึงนี่ไปดูผิดเรื่องตลอดไอ้เวน
เอาเหรอพี่หรอเจ้าของเขาฉายใน YouTube ใช่ป่ะพี่ผมไปดูในอะไรครับฮับสักอย่างอะพี่
สนุกบอกด้วยนะ
สนุกพี่สนุกสนุก
เออส่งลิงก์มาดิเดี๋ยวไปดูบ้าง
ทีวีอะไรทีวีกับกล้องอะพี่
อยากเห็นมานานละ น่าจะออกมาเป็นม้วนฟิล์มพอดีทำไมกัน
อ้าว Skibidi ไง
โอ้ยวาดไม่ทัน
เอาได้รูป
อ้าว
เอา
ตัวเองเลย
เจอคนที่
เพราะว่ารู้ตัวเองโอ้โหรู้เลย
กูจะวาดอะไรต่อจากอันนี้วะเนี่ย
ผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันโดนตัวเองทำร้าย
You gotta break the walls, hit 'em with the fake, you know you cool, get low and prove 'em wrong. I won't give it up.
คอแตกเอ้ย
อ่าเช็คเช็ค
นี่ไงมาถึงก็คาเมล่ามูนเลย
นี่ไงถุงยาง ดูยังไงก็ถูกกันชัด
โอ้
บอลไม่ฟิวชั่น
เราเย็ด
รวมร่าง
เฮ้ย
ไม่
นี่ไงที่พี่ไปดูมาที่ในฉากนี้เลยพี่ดูมา
ยังไงเนี่ย ทีวีเป็นรูหมดไอเวน
ใช่
เอาเฮ้ยแม่งอยู่เฉย
ก็บอกแล้วมันอยู่พี่มันอยู่
เออ
ทำไมเอาหมองอัด
ฟังไงบอกอัด
คืออะไร
เวทีเวทีลูกสาว
ฮีรูเสาแน่ๆแบบแจ้งจับคนนี้ครับข้อหาอะไรขโมยหัวใจผมครับ
อันนี้ไงเอ้ยโรแมนติกจุงเบ
โอ้โห
คิมิโนโตะ
ย หันตูนมา
เฮ้ยไว ไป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 พี่สามพัน
สามพัน
ใครจะไปก็ไป
อืม
ครับน้องๆของผมของพี่
เดี๋ยว
มา
ฟาร์มไม่เด็กเยี่ย
วัดใจกันเลย
เห็ดไงพี่เห็ดอ่ะ
อ๋อมาเก็บเห็ดกันสินะ
มาริโอแน่ๆ
อันนี้พวกวาดไม่ทัน
เฮ้ยจะทำอะไรอะฟุก
ว่าทำอะไรกัน
ไม่ฮันเตอร์ฮันเตอร์ไงฉากดอทบอลน่ะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ดอนบอลอ๋อ
สี่ปิงปองโชว์
เย้
ทำไมชุด
ปีปองโชว์ไอ้ฟุกไม่เคยดูเหรอ กูยังไม่ move on
พี่ไม่จะ move on เลย
เอ้ยสวัสดีครับที่ตัวจริง
ว่า
Skibidi ตัวจริงไงพี่เคยดูเปล่า
ตัวเหี้ยอะไร
มันน่ากลัว ไม่มันจะฉี่ตั้งแต่งหน้า
อ๋อ
เป็นเด็กแด้
<laughs>
เฮ้ยงูไอ้
นี่ โดน
เฮ้ย
เหี้ย
โอ้โห
กูโดนไปแล้วด้วย
ข่าวสมัยนู้น
พี่ฟาร์มเคยจินตนาการว่าแบบนั่งนั่งขี้อยู่มีอะไรมาแทนตูดมันขี้อะ
<laughs>
<chuckles>
ไม่โดเรมอน
ไม่
เอ้ยผิดที่ว่ะโทษโทษ
ไม่
เออว่ะน่าจะแบบโนบิตะเอ้ยแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยผลไม้ใช่ไหม
นน
ประวัติศาสตร์ใช่พี่ประวัติศาสตร์
นึกว่าชมพู่ไง
เฮ้ยจมูก
โอ้
<chuckles> จมูก
<chuckles> บากี้ <chuckles>
แต่พวกมองแบบเนี้ย
วาย
เย
เฮ้ย
้
ทุกคนแบบสร้างสรรค์จังวะ
โงคุณลงพุงนะช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเหรอ
นั่นแหละคนของอายนี่ ต้องเป็น
ทุกคน
เฮ้ย
ไม่
มันก็ชอบแน่เลย
ไม่
อะไร
โอ้
ถูกต้องเลยนี่แหละที่สิ่งที่ผม
อธิบาย
ไอ้ท
คาดคาดหวังไว้
ภาพอธิบายภาพ
อันนี้ไอ้ตั้งใจทำเหรอไอ้
ไม่
โอ้ทุกคนสร้างสรรค์จังอะ
อะไรวะเนี่ย
มีแต่คนน่ารักไง
<chuckles>
คือยังไงไออยากให้ออกไปในคลิปเลยเหรอไอ้รูปเนี้ย
<laughs>
เซนเซอร์เอานะ
เซนเซอร์ไงเซนเซอร์
เซนเซอร์เฮียอะไรนะรูปนี้มันเอาลงไม่ได้เลย
มัน หนักเกิน
โคตรเฮีย
ยังไงเป็น
ซูชิโอ
อาโอ
ซูชิซูชิ
อ๋อ
ซูชิ
เฮียโอ
ซูชิอ๋อ
แต่คุ้นนะแต่คุ้นนะคือเอาไปสู่ Google
โคตรเฮียเลยกูกลับขึ้นไปดูให้อายอ่ะพอใจยัง โคตรเฮียเลย
โอ้ทุกคนคนดีเกิน
ไม่
ไอ้นะโคตรเฮีย
<laughs>
<chuckles>
ก็บอกว่าอัดคลิปแม่เย็ด
<laughs> ไปต่อดีกว่า
ดึงดูสายตา
โอ้
โกะ
เฮ้ย
อุ้ยน่ารัก
เฮ้ย
น่ารักไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
บ้าน บ้านแฮมสเตอร์บ้านแฮมสเตอร์
อ๋อ
ก็วาดดีๆได้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อมาแฮมสเตอร์
เดี๋ยว
ก็ดีๆได้
<laughs>
ไอมีสองโหมดพี่คือเฮียเลยกับดีเลยพี่อันนี้ผมดูจากลักษณะละ
โคตรเฮียเลย
มีความดูโกรธนะ
ไม่ได้กลัวพี่ฟาร์มชอบคือพี่ฟาร์มอิจฉาไงคืออยากวาดเหมือนกันแต่ออกคลิปไม่ได้ไงอัดอั้น
อ๋อ
เฮ้ย
วาดตัวใหม่อะ
พี่แม่ง move on อย่าง
ไปบก
ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
แย่เลยอ่ะผมพยายามแล้วพี่ผมพยายามแล้ว
โอ้โคตรเฮียเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
พยายามแล้วพี่ภาพเมื่อกี้ไม่โคตรติดตาเลยอ่ะต้องแคปละจริง
กูยังไม่มูฟออนเลยอย่างเงี้ย
<laughs>
เจอภาพเมื่อกี้คือผมตื่นเลยว่ะ
กูก็ตื่นกูลุกเลยลุกไปต่อยอายเลย
เป็นแรกๆเอา
<chuckles>